เตรียมลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 1.5 แจก 2,000 เดือนนี้มาดูกันกับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ซึ่งรัฐบาลนะครับเขาได้มีโครงการเกี่ยวกับคนละครึ่งนะครับ แต่ว่าย้ำว่าจะให้เฉพาะที่เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เป็นการอบรมการค้าระบบดิจิทัลครับ ทั้งเรื่องของการพัฒนาความรู้ทักษะ แล้วก็มีการเรียนรู้ทักษะใหม่เกี่ยวกับระบบดิจิทัลทางการค้า โดยร้านค้านี้นะครับจะต้องมีการเข้าร่วมอบรมนะครับ ตั้งแต่ 19 พฤศจิกายนถึงวันที่ 19 ธันวาคม โดยจะมีการนำเสนอครม.นะครับ แล้วก็จะมีการประกาศลงทะเบียน อันนี้สำหรับร้านค้าเท่านั้น ร้านค้าไหนที่เข้าร่วมอบรมนะครับ รัฐบาลเนี่ยก็จะมีการแจกเงินคนละครึ่ง plus 1.5 โดยจะให้ร้านค้าสูงสุดไม่เกินร้านละ 2,000 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถสมัครผ่านได้นะครับ ที่แอปพลิเคชันที่รัฐบาลกำหนด ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ เฉพาะร้านค้าพิมพ์คำว่าสนใจไว้ข้างล่าง หากว่าสตางค์มีข้อมูลเกี่ยวกับการสมัครเมื่อไหร่ จะทำคลิปบอกทันทีนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบดูข่าวคนละครึ่ง หรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคนละครึ่ง ก็สามารถไปถามได้ที่เพจ Facebook ข่าวสตางค์มีเดีย หรือสามารถถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ที่คลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ